ช่วง Better to Know
กลับมาอย่างรวดเร็วในช่วงที่ สอง ของรายการค่ะ คุณผู้ชมค่ะและช่วงนี้คือ Better to Know เราจะพาทุกคนไปติดตามสาระน่ารู้ดีๆ และวันศุกร์แบบนี้ก็เป็นเรื่องราวของดนตรีเพราะๆนั่นเองนะคะ Healthy Melody วันนี้จะพาไปพบกับดนตรีแนวไหน แต่รับรองว่าถ้าได้ฟังทีไรคุณจะมีความสุขทั้งสุขกายและสบายใจ และทำให้เรามีสุขภาพจิตและกายที่ดีแน่นอน จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันในช่วงของ Healthy Melody ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็ช่วง Healthy Melody อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเวทีต่างๆ กันเนอะของงาน
ฮะ
ที เจ ซี นะครับสวัสดีอาจารย์อีกครั้งครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ก็ได้ยินมาว่างานงานนี้เนี่ยมีการบรรเลงที่สวนพฤกษาด้วยสวนพฤกษาคืออะไรอาจารย์ แล้วเวทีกลางคืนแบบเป็นไฮไลท์ของงานมากเลยมีคนพูดถึงฮะ
โอเคสวนพฤกษาดุริยางค์เนี่ยเป็นสวนที่สร้างขึ้นมาประกอบด้วยพันไม้ต่างๆนะครับที่เป็นพันไม้ที่เอาไว้ใช้ทำเครื่องดนตรีเพราะฉะนั้นบริเวณของสวนเนี่ยจะมีความเป็นกึ่งกึ่งสถานที่จัดงานกึ่งพิพิธภัณฑ์
อืม ครับ
นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินในสวนพฤกษาดุริยางค์เนี่ยก็มีจะมีป้ายประกอบนิดนึงนี่คือต้นโน้นต้นนี้นี่คือต้นไม้ที่ใช้ทำเครื่องดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีมีความมีความงดงามอยู่ในสวนมีรูปประติมากรรมมีอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นบริเวณที่ใช้จัดเป็นเราเรียกว่าเป็น main stage ของของ
อืม
ที ไอ เจ ซี
อืมซึ่งซึ่งไอ
ครับผม
main stage เนี่ยเป็นเวทีที่เราเชิญแขกรับเชิญระดับโลกมาเลยใช่ไหมของอาจารย์คือเล่นเวทีนี้แหละ
ใช่ครับ แขกรับระดับโลกจะมากองกันอยู่ตรงแถวนี้ฮะ
มากองกันอยู่นี้เวทีเขาเขาจะมีโทษนะอาจารย์มันจะมีเวทีคั่นกันไหมอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะพาไปชมลานวงรีไปชมเวที
อ่า
main stage ไปชม
ใช่
auditorium อะไรเงี้ยเอ่อไฮไลท์เอาเป็นว่าเหมือนแบบรางวัลออสการ์ไฮไลท์ก็คือวงดังๆ เราจะมาเล่นกันที่ main stage ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
จัดกลางคืนหรือกลางวันฮะอาจารย์กลางกลางคืนใช่ไหมอย่างเดียว
จัดกลางกลางคืนครับเป็นช่วงกลางคืนแสงจะสวยๆนิดหนึ่งเราจะมีเวทีถ้าลองไปดูอ่าเราจะมีเวทีแล้วมีรูปแมวตัวโตๆอยู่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 ตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ ซึ่งรูปแมวนี่เป็นสัญลักษณ์ของ
ก็จึงเป็นสัญลักษณ์ของนักดนตรีแจ๊สนะครับเพราะว่าเวลานักดนตรีแจ๊สเนี่ยสรรพนามที่เราใช้เรียกกันเวลาเราพูดถึงนักดนตรีคนโน้นคนนี้โอเค
ครับ
check out this cat that cat
อ๋อ
อะไรประมาณแบบแบบนี้ก็คือเวลาเราพูดถึงนักดนตรีเราก็จะเรียกว่าเป็น
อ๋อ
cat เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปกลายเป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกนักดนตรีเราก็นำตัวนี้มาเป็นสัญลักษณ์
อ๋อ ครับ
โผล่บนเวทีบนเสื้อบนอะไรประมาณแบบนี้
อืม อันนี้เสื้อก็จะมีลายลายลายแมวอยู่ครับ
นี่ฮะมันก็จะมีลายเนี้ยมีแมวตัวสีขาวตาสีแดง
ใช่
นะฮะตาสี
อ๋อนี่นี่เป็นเหมือนมาสคอตของของของ
ใช่
แจ๊สอย่างนี้ก็ตั้งแต่แรกเลยป่ะอาจารย์
เพิ่งเพิ่งมีมาเมื่อประมาณอาจจะ สี่ห้า ปีที่แล้วอ่าใช่
สี่ห้าปีใช่ไหมโอ้ดีมากเลยแล้วแล้วแล้วเอ่อทุกเวทีก็จะมีกิมมิคมีสัญลักษณ์อันนี้ตั้งอยู่เป็น
ใช่ จะมีตัวแมวเดินเดินก็จะเจอแมว
เดินเดินก็จะ
เจอแมวฮะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วทีนี้เนี่ยไอการเตรียมตัวเตรียมเวที
อืม
main หลักของเราเนี่ยเวทีไฮไลท์เนี่ยนานไหมฮะ
เออ
เรื่องของ stage อะไรเงี้ยอาจารย์แบบ
เรื่องของ stage ก็เราเราเตรียมกันประมาณอาทิตย์กว่าๆล่วงหน้านิดนึงคือว่ามันต้องต้อง
ครับ
production ต้องคือขึ้นอยู่กับตัว เพราะว่าจริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดพอสมควร
ครับ
เพราะนักดนตรีที่เราเชิญมาเนี่ยพอเป็นระดับโลกเนี่ย เขาก็จะต้องมี requirement ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเคราอะไรต่างๆค่อนค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ละเอียดเราในฐานะคนทำงานเนี่ยตอนนี้ผ่านมา สิบสอง ปีตอนนี้เราจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้ดี
ครับ
แล้วปีแรก
อืม
ๆ นี่ก็เรียกว่าหลอนเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ยกตัวอย่างคือเขาจะมีนักเปียโนบางท่านที่อย่างน้อยเน้นมาเลยว่า ผมบางทีเล่าให้ฟังขำๆเล่นแต่นี่คือเรื่องจริงนะก็เพราะว่าด้วยความที่เมื่อ
ครับ
สิบสอง ปีที่แล้วเรายังใหม่ๆอยู่ เพราะนั้นก็จะมีการ requirement อยู่ในที่เขาเรียกว่าเป็น rider requirement เนี่ย
อืม
ขอให้มีบันไดขึ้นเวที แสดงว่านักดนตรีพวกนี้เขาอาจจะไปเจอกับงานที่เขาต้องปีนขึ้นเวทีเอง
ต้องปีนขึ้นเวท
หี รือว่าบางคนบอกว่าห้ามอย่าให้ใช้เปียโนสีขาว อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กน้อย แต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆ ก็คือว่าสเปคว่าโอเคต้องเป็นยี่ห้อนี้
ครับ
ต้องเป็นถ้าเป็น amplifier ต้องเป็นรุ่นนี้เป็นอะไรประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเตรียมตัวตรงนี้ที่ที่เราต้องเตรียมการมาล่วงหน้านานๆ
ฮะฮะ
ประสานงานกันมาอะไรประมาณแบบนี้ครับ
ครับ แล้วแล้วแล้วคนเข้าฟังคนอยากฟังมางานแจ๊สเนี่ยแต่อยากมาฟัง main stage เนี่ยเขามีกระบวนเขาเข้าได้เลยไหมหรือไงอาจารย์แบบมี
ก็จริงๆก็เป็นเวทีขายบัตรนะครับเพราะฉะนั้นขายบัตรเนี่ยสมมติมาคือเราก็ขาย
ขายบัตรครับ
แปดร้อย บาท
อืมครับ
โอ้แปดร้อย บาทนี่มาดูระดับโลกเดินชนกัน
คุ้มมาก
ก็คุ้มแล้วแค่เดินชนกันหัวโนแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมางาน
คุ้ม
ที ไอ เจ ซี เราจะมี option บัตรหลายแบบเช่นสมมติว่าซื้อเหมา
ครับครับ ครับ
ซื้อซื้อเหมา สาม วันอยู่เช้ายันเย็น
อืม
ก็แบบว่า สามพัน บาทอะไรประมาณแบบนี้แล้วก็ดูได้ทุกอย่างก็แล้วแต่จะจะเลือกชม
อืม จริงๆ ใช่จริงๆผมเองก็มีโอกาสได้มามาฟังคอนเสิร์ตในในงานเวทีหลักเนี่ยครับแล้วก็สวนพฤกษานี่แหละโหกลางคืนมันจะแบบบรรยากาศมันจะดีมากเลยอะแล้วก็จะมีมีคนมากมายบางทีปูเสื่อนั่งเอ่อปูนั่งบนเก้าอี้ทำอะไรดูเวทีกันไปเนอะ
โอ้ดีมาก เป็นครอบครัวไปแล้วตอนนี้ใช่
ทีนี้ เป็นครอบครัวใช่เป็นเหมือนแบบ เป็นแต่ละปีอ่ะคนก็จะแห่แบบนัดวันรอกันมานะครับมันมีอีกเวทีหนึ่งชื่อว่าลานวงรี เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเวทีที่นักดนตรีจากหลายๆมหาวิทยาลัยหลายๆฝ่ายอยากจะมาร่วมด้วยนะครับพูดถึงเวทีลานวงรีลานวงรีคืออะไรฮะอาจารย์
ก็จริงๆเป็นเวทีที่สร้างขึ้นมาด้วยด้วยแนวคิดตอนตอนที่ออกแบบที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนึกถึง amphitheater นะครับนึกถึงลองเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์กลับไปยุคโรมันยุคอะไรประมาณแบบนี้ก็คือเป็นเวทีที่เป็นเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ ครับ
ลานก็จะมีเวทีเป็นรูปวงรี
ครับ
นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวทีที่มันอยู่ในพื้นที่กว้างที่คนทั่วไปสามารถเข้ามาชมได้ใครที่เข้ามาบริเวณของวิทยาลัยก็จะได้ยินเสียงดนตรีเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเวทีฟรี
อืม
สามารถเข้าดูได้ฟรีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราเปิดเอาไว้เพื่อให้ให้น้องๆเยาวชนรวมถึงมืออาชีพเนี่ยได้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 เข้ามาแสดงกันตรงนี้เพราะว่า
ครับ อ๋อ
อย่างคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ main stage เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ของของเขาจำกัดนิดนึงเราก็เลยมีมีลานวงรีตัวนี้ขึ้นมาตอนจัดขึ้นมาปีแรกๆเนี่ยจำได้ว่าเราจะมีการแสดงในลานวงรีประมาณสัก
ฮะ ครับ
สักวันหนึ่งก็อาจจะประมาณเหมือนกับ สี่ห้าโชว์อันนี้ก็เก่งแล้วนะครับเพราะว่าประชากรแจ๊สของเราก็จะมีอยู่อยู่ประมาณตรงนี้ครับซึ่งอันนี้อันนี้เป็นหนึ่งในความภูมิใจของ
อืม อืม อืม
ที ไอ เจ ซี เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าพอเราสร้างงานตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันช่วยสร้างประชากรแล้วมันเริ่มเริ่มเป็นเวทีที่คนเนี่ยอยากจะเข้ามาเล่นคราวนี้พออยากไปอยากมาเนี่ยจำนวนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มันมีทั้งเรื่องของขนาดและปริมาณด้วย
ครับ อ่ะ ตอนนี้เป็นกี่กี่วงแล้วครับอาจารย์ปีหนึ่ง โอ้โหครับ
ถ้าเอาเรื่องของขนาดก่อนเนี่ยก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยลานวงลีเนี่ยจะเป็นลานน้องๆวงขนาดเล็กสี่ชิ้นห้าชิ้นปรากฏว่าตอนนี้
ครับ
ผมไม่รู้ว่าด้วยการมีขึ้นของ ที ไอ เจ ซี หรือสักอย่างมันทำให้โรงเรียนสถาบันต่างๆเนี่ยผุดบิ๊กแบนด์ขึ้นมาบิ๊กแบนด์นี่คือวงแจ๊สขนาดใหญ่
อื ม ครับ
ยี่สิบ คนโดยประมาณอะไรประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเริ่มมีดนตรีบิ๊กแบนด์ขึ้นมาตามสถาบันต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
เวทีลานวงลีกลายเป็นที่ศูนย์รวมของบิ๊กแบนด์เป็นประชากรส่วนใหญ่ของลานวงลีมีวงขนาดเล็กด้วยใหญ่ด้วยแต่ว่าบิ๊กแบนด์นี่เยอะมากจากมหาวิทยาลัยและโรงเรียนมัธยม
ครับ
ต่างๆนะครับรวมแล้วเนี่ยณตอนนี้เนี่ยประมาณ ห้าหกสิ
โอ้โห
บ วงนะครับคือเยอะเยอะจนแบบว่าตอนนี้ พื้นที่นี่ค่อนข้างที่จะ
เอ๊ะถามในคนไม่รู้นะห้าหกสิบวงเล่นกันยังไงอาจารย์เล่นเช้าถึงเย็นเป็นมาราธอนคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นมาราธอนคอนเสิร์ตเลยก็คือแบบว่าแล้วทุกคนก็จะเขาก็จะอยากมาเล่นกันตรงนี้มากเลยโอเคเวลาในการเล่นอาจจะไม่ได้เยอะมากเช่นวงหนึ่งอาจจะประมาณสักสี่สิบนาทีอะไรประมาณแบบนี้แต่มันก็เป็นพื้นที่ที่ที่เปิดโอกาสให้คนทุกคนมาเล่นเนี่ยซึ่งช่วงวัน
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
สองสาม วันเนี่ยผมใน
อืม
Facebook เนี่ยเราจะเจอโรงเรียนหลายๆโรงเรียนในต่างจังหวัดในพื้นที่ไกลๆของเราทั้งหลายที่เขาบอกว่าว่า
ครับ อืมอืม
งาน ที ไอ เจ คือการการจะรวบรวมผู้คนให้ให้มาสร้างเป็นบิ๊กแบนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่าเหมือน
ครับ อืม
ที ไอ เจ ซี เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันกระตุ้นให้เขาต้องทำในในเรื่องพวกประมาณแบบนี้ซึ่งแบบผมผมรู้สึกดีใจที่ที่เออมันทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
กระตุ้น โอ้โห อืม ซึ่งลานวงรีเนี่ยคือตามที่อาจารย์ได้บอกเทปที่แล้วเนี่ยคืออ่าจะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะคอนเสิร์ต
ฮะใช่ฮะ
ลานวงรีก็คือต้องตั้งแต่คอนเสิร์ตตั้งแต่เช้า
เช้าเลยครับ
ถึงเย็นเลยสามวันเลยใช่ไหมครับ
ถึงเย็น สามวันเลยครับคือเช้าแบบประมาณเก้าโมงกว่าๆยันแบบหกโมงเย็นกว่าๆเลยเมื่อก่อนเราเราจะเริ่มสายหน่อยแล้วพยายามจบเร็วหน่อยแต่ตอนนี้ด้วยความที่
โหก็ อ๋อครับ
คนปริมาณวงเยอะมากก็ต้องขยายไป
แล้วแล้วส่วนใหญ่คือมาจากเอ่อมหาวิทยาลัยแล้วโรงเรียนโรงเรียนมัธยมปลายด้วยไหมฮะ
มา โรงเรียนด้วย โรงเรียนมัธยมปลายก็มีเยอะ
เด็กสุดเด็กสุดเนี่ยระดับไหนอาจารย์
เด็กสุดเนี่ยอยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับประมาณมัธยมปลาย
มัธยมปลายครับ
แต่จริงๆถ้าผมจะนอกเรื่องนิดนึงก็คือว่า
ครับ
สำหรับงานปีนี้
ครับ
เด็กสุดเนี่ยจะไปอยู่ใน main stage อ่าเพราะว่าเพราะว่าเราจัดนั่นขึ้นมาเราเราเรา
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เราจัด
ครับ
เราจัด jazz camp สำหรับเด็ก
ครับ
ขึ้นมาอันนึงแล้วเราก็มีการคัดเลือกเด็กขึ้นมาเพราะฉะนั้นในวันสุดท้ายของเทศกาลปีนี้จะมีเด็กที่อายุเรียกว่าลงไปถึงประมาณสิบเอ็ด
อ๋อครับ
สิบสิบเอ็ด
โอ้โห
ขวบประมาณแบบนี้มาแสดงเป็นเป็นวงที่เล่นอยู่บน
น่ารักจังเลย อ๋อ
main stage
น่ารักจังเลย
นะมาเล่น ให้ให้บรรดาระดับโลกทั้งหลายได้เห็นว่าเด็กไทยตัวเล็กๆเนี่ยเล่นเป็นยังไง
ครับ เออ แสดงว่า อ่าแล้วแก่สุดเหรอครับอาจารย์ในลานวงรีแก่สุดเห็นผมเห็นแวบๆมีเหมือนนักร้อง
โอ้ คือ เราเราใช่เราเรามีกลุ่มของนักร้องที่ที่เป็นสูงอายุนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มหนุ่มสาวน้อยทั้งหลายนะครับหน่อยน้อยหนุ่มสาวน้อยเนี่ยเป็นคอรัสที่จัดขึ้นมาอันอันนี้ต้องดูเลยสนุกมากเลยก็คือเป็นกลุ่มของของของเนี่ยครับผู้ผู้
สูงอายุ ครับ แน่นอนครับ ครับ
ผู้ผู้มีอายุมากนิดนึงแล้วก็มารวมตัวกันเป็นวงคอรัสเพราะฉะนั้นระดับอายุเนี่ยคือเรียกว่าจากเด็กสุดไปห่างสุดนี่น่าจะห่างกันหลายสิบอยู่
อาอืม อืม อืม โอ้โฮ
ขออนุญาตไม่ระบุว่ากี่สิบแล้วกันนะ
ครับ <chuckles> แสดงว่าลานวงรีนี่คือเหมือนกับหลากหลายมากวาไรตีมากในแง่ของทั้งเอ่อดนตรีอะแง่ขนาดปริมาณ
ครับผม
คนดูก็น่าจะหลากหลายใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเมื่อมีมีหลายวัยหลายกลุ่มอายุเนอะเขาจะเวียนกันมาบางคนก็จะมาจากโรงเรียนนี้เขาก็จะนั่งรถกันมาเชียร์โรงเรียนนี้ใช่ไหมฮะแบบจากต่างจังหวัดมาจากเอ่อหน่วยงานนี้ก็จะนั่งกันมาซึ่งเอ่อถ้าถ้าสมมุติมาแล้วไม่อยากจะอ่าเสียค่าบัตร
ใช่ครับ โอ้ใช่ฮะ อืม
ก็มาลานวงรีได้
ก็มาลานวงลี
ก็มามา enjoy มาแต่มีอาหาร ให้มีอาหารขายเนอะแบบไม่หิวนะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เอ่อแอบถามว่ามีคนแอบถามว่าแบบเอาเต็นท์มาตั้งได้ไหมค้างคืนเลยอยู่สามวันเต็มเลยไม่ไม่มีบริการเนอะ
จริงๆอะละแวกนี้จะมีมีโรงแรมมีอะไรอยู่แบบมากมาย
ครับ ครับ
ผมเองก็ ในฐานะคนทำงานเนี่ยก็พักคืนคืนนี้พักแถวนี้เหมือนกันจองโรงแรมไว้หน้ามออะไรเงี้ย
ครับ อืม ฮะ
แล้วหรือไม่ในมหาลัยมหิดลเองก็มีมีบางมีบางปีผมพักพอลงมาทานข้าวเช้าก็เจอ
อ
บรรดาแขืกเหรื่อที่ที่มาชมตรงนี้ครับก็
ม อืม โอ้โฮน่าสนใจมากเอา
เนี่ย
นี่พูดเสียอยากรู้แล้วว่าบรรยากาศดนตรีที่เขาบรรเลงในลานวงรีเป็นอย่างไร
อืมครับ
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปฟังดนตรีจากลานวงรีกันดีกว่าเนาะว่าจะยังไงนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผมโอเค ครับผม
ครับ
ช่วง Better to Know.
โอ้โห คุณผู้ชมขากำลังดูเพลินแล้วก็ฟังเพลินเลยทีเดียวนะคะ พูดถึงดนตรีแจ๊สเนี่ยเป็นวัฒนธรรมในการฟังเพลงอย่างหนึ่งที่มีมายาวนานมากๆ แล้วเขาก็พูดกันว่าคนที่เล่นดนตรีแจ๊สเนี่ยถือว่าเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถมากๆ อย่างเทศกาลดนตรีแจ๊สที่เราได้เห็นไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันของนักดนตรีชั้นนำไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ เห็นแล้วบอกเลยว่ามีความสุขทั้งนักดนตรีที่เล่นดนตรีเพราะๆให้เราฟัง รวมถึงคนที่เสพดนตรีอย่างเราๆได้ฟังแล้วก็สุขกายสบายใจจริงๆเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าดนตรีบำบัดอย่างแท้จริงเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะขออนุญาตเบรกสั้นๆอีกแวบเดียวเท่านั้นช่วงหน้ามาแน่นอนกับแขกรับเชิญในช่วงจิตคิดบวกของเรา เขาคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เคยผ่านการเฉียดตายมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต และนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ